สิ่งแรกที่เอ๊ตอบโจทย์ได้คือ ขาเอ๊ค่ะที่เดินป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมา3 เดือนใส่ส้นสูงไม่เคยได้เลย เอ๊กินมาไม่ถึง10 วันเอ๊ใส่ส้นสูงได้แล้วเพราะยูมิโกลนี่แหละค่ะ ชุติมา นัยนานะคะอดีตนางสาวไทยปี 2530 แล้วก็ปัจจุบันเป็นนักแสดงหลายคนจะคุ้นหน้าคุ้นตาว่าเล่นละครมาเยอะมากละครที่คนดูเยอะที่สุดคือบ้านนี้มีรักฉายมาทั้งหมด 11 ปีแล้วนะคะ โรคด้วยนะคะสิ่งแรกที่เอ๊เป็นก็คือเอ๊ติดเชื้อในกระแสเลือดมาจากสัตหีบคุณพ่อไปทหารเรือแล้วก็ยุงกัดมาเอ๊เป็นก่อนน้องปอทฤษฎีที่จะเสียชีวิตอีกนะคะเอ๊ติดเชื้อรุนแรงมากต้องฟอกเลือดทุก5 ปี 5 ปีต้องไปฟอกเลือดคือเอาเลือดคนอื่นมาฟอกให้ตัวเองเพราะเลือดเอ๊น่ะเป็นเลือดขาวกินเลือดแดงหนักมาก เป็นไข้เลือดออกทั้งหมด12 ครั้งค่ะเรียกได้ว่าผ่านตายมาไม่รู้กี่รอบแล้วเข้าออกโรงพยาบาลเหมือนประมาณหุ้นส่วนโรงพยาบาลเวชธานี เวชธานีนี่เจอไอ้ปั๊มหมอเหมือนอาจารย์หมอ หลังจากที่เป็นโรคพวกนี้ใครเป็นโรคเลือดนะคะจะบอกว่าอันตรายมากๆโรคเลือดเนี่ยพอเป็นแล้วปั๊บ จะเกิดผลตามมาคือ หนาวสั่นทุกๆ1 เดือนจะหนาวจะสั่นเหมือนคนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวร้อนเดี๋ยวหนาวไปโรงพยาบาลก็จะแบบลำบากมากเพราะหมอหายาให้ไม่เจอไม่รู้มันจะเป็นไข้เลือดออกมันจะเป็นเลือดอะไรมันจะติดเชื้อตรงไหนมันจะมาจากตรงไหนซึ่งเชื้อของเอหายากมากนะคะไปหาหลายโรงพยาบาลด้วยกันก็เลยต้องเข้าออกโรงพยาบาลทั้งหมด17 ปีเต็มๆเงินที่หามาได้ลงกับโรงพยาบาลหมดเลยค่ะถ้าใครตามข่าวเอ๊จะทราบว่าเป็นหนักมากกระทั่งประกันชีวิตไม่เคยรับไปสักที่หนึ่งเพราะว่าถ้าใครไม่เคยป่วยแบบเอ๊ไม่เข้าใจคนป่วยหรอกค่ะว่ามันทรมานแค่ไหน มันทรมานมากนะคะเข้าออกโรงพยาบาลนอกจากเอ๊เป็นโรคเลือดแล้วมันทำให้เอ๊เกิดซีสต์ค่ะเอ๊ผ่าตัดซีสต์เต้านม5 รอบแล้วผ่าจนได้บอกหมอว่าตัดนมหนูทิ้งได้ไหมหมอมันไม่ได้ผ่าชิ้นใหญ่นะคะมันเป็นซีสต์ที่แบบคุณผู้หญิงทุกคนอย่านิ่งนอนใจนะซีสต์ที่มันมาได้เรื่อยๆมี2ประเภทนะคะคือซีสต์เนื้อกับซีสต์ถุงน้ำถุงน้ำไม่อันตรายค่ะถุงเนื้อจะกลายพันธุ์เป็นมะเร็ง แล้วเมื่อไหร่ที่คุณเอานมคุณไปบีบเต้านมแล้วไปตรวจโรงพยาบาลแล้วเจอกิ่ง คำว่ากิ่งแปลว่าซีสต์มันจะกลายพันธุ์เป็นกิ่งนั่นแหละค่ะจะหมายถึง มะเร็งขั้นหนึ่ง อันตรายมากค่ะ เอต้องโดนหมอสั่งห้ามกินอาหารทุกอย่างที่ต่อที่มันทำเขาเรียกว่าเป็นอาหารเสริมให้ซีสต์มันโตเช่น หน่อไม้อาหารที่มีเถาต่างๆที่มีเถาอะค่ะกินไม่ได้เลยหน่อไม้กินไม่ได้เลยนะคะของดองกินไม่ได้เลยนะคะกินปั๊บซีสต์เอโต เอต้องผ่าตัดนมตลอดซึ่งมันเบื่อมากก็ไม่ได้ว่าผ่ารูใหญ่นะคะแต่มันก็ต้องเข้าไปคลิปมันก็ต้องแบบ เลเซอร์เข้าไปก็ต้องดึงเนื้อออกมาดูดออกมาแล้วมันก็เจ็บอ่ะคือต่อให้วางยาชามันก็เจ็บอยู่ดีหลังจากนั้นคนเป็นซีสนะคะเอ๊ะเป็นต่ออีกโรคค่ะเวลายุงกัดปั๊บทุกคนยุงกัดเป็นไงคะเกาธรรมดาใช่ไหมคะ ของเอ๊ะเป็นผื่นเหมือนผึ้งต่อยอะค่ะยุงตัวหนึ่งกัดเอ๊ะเหมือนผึ้งต่อยบวมขนาดนี้ แล้วเกาพอเกาปั๊บเป็นแผลนิดนึง เป็นฝีค่ะงงมากเลยอะแค่ยุงกัดตัวหนึ่งพอแกะเป็นฝีเป็นรูลึกลงไปเลยค่ะแล้วต้องไปคว้านค่ะใครไม่เคยเป็นฝีไม่เข้าใจใครเคยเป็นฝีบ้างไหมคะไม่มีเลยใช่ไหม น่ากลัวมากมันเป็นรากจริงๆนะมันลงไป นี่ให้เห็นภาพเลยนะคนไม่เคยป่วยไม่เข้าใจหรอกล้วงเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ดึงเอาผ่ารากออกมา เอาผ้าก๊อซลงไปอุดทุกเช้าไปล้างแผลดึงผ้าก๊อซออกน้องก็ไหลเลือดก็ไหลติดแล้วบอกไปขูดเลือดออกอีกแม่ขูดทั้งวันทั้งคืน7 วันนะจนจะตายอ่ะร้องไห้แบบหืมแม่หนูอยากตายหนูอยากตายหนูไม่ไหวแล้วหลังจากนั้นดวงซวยไม่ซวยนะคะ เมื่อก่อนขับรถได้ รถเกิดอุบัติเหตุจอดติดไฟแดงเด็กขับรถซิ่งแข่งกันมาข้ามเลนมาชนเอกระดูกข้อที่5เอทับเส้นประสาท นะคะ ก็กลายเป็นอีกโรคเพิ่มมายังไม่หมดเท่านั้นค่ะตระกูลเอเป็นตระกูลหอบหืดทั้งบ้านยกบ้านเป็นเลยค่ะเขาเรียกกรรมพันธุ์พันธุกรรมทางด้านหอบหืดโดยเฉพาะดังนั้นเราฝนตกฟ้าร้องหรือว่าช่วงที่จะเป็นหน้าฝนไม่ต้องไปดูอากาศค่ะดูชุติมาเลยค่ะจะ พ่นคอค่ะทุกทั้งบ้านจะมีอยู่ในกระเป๋าพ่น แล้วมีออกซิเจนอยู่หัวเตียงการว่ามันหายใจไม่ทันจริงๆมันต้องใช้ออกซิเจนและ ambulance จะมารับพร้อมกัน4 คนเข้าโรงพยาบาลพ่อแม่ลูกครบพอดีเลยนะคะ แล้วในที่สุดสวยไม่สวยล่ะคะไปโชว์ตัวล่าสุดเนี่ยเมื่อ3 เดือนที่แล้วถ้าใครอ่านข่าว ชุติมาตกบันไดที่พัทยาไปโชว์ตัวร้องเพลงพอดีบันไดมันเหลืออีก2ขั้น แล้วแฟนคลับเยอะมากและเอ็มคนชอบร้องเพลงเป็นคน entertain มาก entertain ที่เต็มที่มากเลยนะคะเดี๋ยวเวลาบริษัทจัดงานชุติมาจะจัดเต็มไว้ให้นะคะรอมันแน่ๆค่ะ ชุติมาร้องเพลงทุกแนวค่ะชอบมากค่ะแล้วก็ใส่ส้นสูงนั้นจำได้แฟนคลับก็พูดเอ๊ะดึงเราก็ไม่เห็นว่าเหลือบันไดอีก2ขั้นเราก็ว่าขั้นเดียวเพราะว่าแสงไฟมันแยงลูกตา แล้วก็ก้าวลงไปค่ะมันกลายเป็น2ขั้น ขาพลิกปุ๊บ ไปโรงพยาบาลเนี่ย เอใส่เฝือกอ่อนเอ็นเอฉีกทั้งข้างบนขาและข้างล่างซึ่งหมอบอกว่า ใส่เฝือกอ่อนทั้งหมด3 อาทิตย์ ห้ามเอาออกห้ามเดินเยอะต้องกินยาต้องนวดและกายภาพบำบัด เขียวมากเลยค่ะอันนี้ไปเรื่อยๆนะคะให้ดู คือแบบน็อกแล้วตอนนั้นหมอบอกว่าถ้าคุณเอยังดื้อจะเดินไม่ได้เลยจะเดินไม่เท่ากันแล้วเราเป็นนางสาวไทยนางสาวไทยทุกคนเดินสง่ามากค่ะ แล้วคิดดูถ้าเดินแบบนี้ ช่วยจริงๆ3 เดือนแรกเดินอย่างนี้นะไอ้ใส่ส้นสูงมาดูมันบวมจะเดินอย่างนี้ อย่างนี้จริงๆน่าเกลียดอ่ะเนี่ยค่ะนี่คุณพ่ ค่ะคุณพ่อก็สวดมนต์ให้คุณพ่อเห็นลูกเดินไม่ได้เนี่ยเฝือกยังอยู่ตรงนั้นเห็นไหมเฝือกถอดอยู่คุณพ่อนวดให้เลยคุณพ่อแท้ๆนี่แหละค่ะเนี่ยค่ะก็เขียวบวมม่วงบอกไม่ถูกนะคะบวมมากดูดิคะขาอย่างกับอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันบวมจนผิดรูปผิดร่างเอ็นฉีกสองเส้นข้างล่างข้างบนเลยนะคะ มันน่าเกลียดมากที่เขียวมากเลยมันก็ทุเรศมากนะคะบวมมาเรื่อยๆซึ่ง เขาบอกท้อมากค่ะและเอ๊ะดื้อค่ะหมอบอกว่าให้ถอดเฝือกได้3 อาทิตย์ถอดตั้งแต่3 วันแรกอะค่ะ เพราะว่าเราต้องทำงานทุกวันเกมโชว์ไม่รับเลยนะคะเพราะเกมโชว์มันต้องวิ่งมันต้องกระโดดใช่ไหมคะรับเกมโชว์ไม่ได้เลยค่ะหมอให้นอนนิ่งๆอยู่3 อาทิตย์ถามว่าหาอะไรกินละ3 อาทิตย์กินแก่ไปนะคะดิฉันก็ต้องทำงานเดี๋ยวนะคะ ก็มาที่นี่แหละค่ะสมัครไว้นานแล้ว ท่านประธานโทรมาบอกว่าเอ๊ะคุณเอ๊คะ สินค้าเข้ามาคือยูมิโก ยูมิโกอะไรคะกินซองเดียว5 นาที 10 นาที เลือดจะวิ่งทั้งตัวคุณเอ๊เลือดเสียคุณเอ๊จะวิ่งโอ้โหมหัศจรรย์อะไรวะ5 นาที 10 นาทีที่ในใจเอาจริงๆเป็นคนโตมาค่ะมา ถามท่านประธานสองคนได้ ท่านกินให้ดูก่อนไม่กิน ท่านก็กินกันใหญ่เลยนะนี่ก็นั่งมอง จะกล้ากินไหมวะเป็น13 โรคเกิดช็อกขึ้นมาแอะแอะตายเรื่องไงตอนนั้นคิดอย่างนั้นจริงๆนะกลัวมากค่ะมือไม้สั่นมากชงอะไรวะสีชมพูชมพูดมแล้วดมอีกวาง ถ้าเรากินสิดมแล้วดมอีกวางวางประมาณชั่วโมงนึงอะจริงๆไม่กล้ากิน จนท่านประธานทานให้ดูทุกคนในห้องทานให้ดูหมดเขาก็ทานกัน อ่ะไหนๆก็ไหนๆละลองกินดูก็ได้ กินแก้วแรกเชื่อไหมคะไม่เหมือนชาวบ้าน ฮัลโหลเอ๊ะไม่เหมือนคนอื่นเพราะคนอื่นนะคะเขาไม่ได้เป็นโรคเลือดทุกคนจะกิน5 นาที 10 นาทีขึ้นแล้วแดงๆเห็นผลคันเคินถ้าคนปวดท้องกระเพาะก็จะปวดกระเพาะใครเป็นไมเกรนก็จะปวดตรงศีรษะใครเป็นโรคอะไรก็จะบ่งบอก ฝากบอกทุกคนนะคะเอ๊เป็นคน เรียกว่าสันทัดและก็คล่องมากเรื่องอาหารเสริมเกี่ยวกับสุขภาพคนเพราะเอ๊มาด้านนี้โดยเฉพาะเพราะเอ๊เป็นคนป่วย ดังนั้นฝากบอกทุกคนที่ให้ลูกค้ากิน มะเร็งขั้น3ขั้น4อย่าเพิ่งให้กิน3 4เพิ่งให้กินนะคะเพราะมันจะเป็น healing crisis นั่นคือปฏิกิริยาย้อนกลับของคนป่วยอย่างเอ๊กินโรคเลือดทุกคนขึ้น5 นาที 10 นาทีเอ๊ขึ้นเกือบ20 กว่านาที25 นาทีเพิ่งรู้สึกว่าแบบเพราะเลือดเอ๊หนืดมากเลือดเอ๊ค่ะเวลาดูดออกไปทุกคนดูดเลือดปุ๊บก็หลอดมาเป็นหลอดปุ๊บออกมา หมอเจาะเอ๊หมด4 รอบเอ๊ดูดเลือดไม่ขึ้นเลือดเป็นฟองอากาศ และเป็นหนืดมากกว่าจะได้หลอดเนี่ยโอ้ยดูดจะบอกหมอออกหรือยังอะเจาะตรงนี้ก็ไม่ออกเจาะตรงนี้ก็ไม่ออกข้างนี้ไม่ออก4 รอบอะกว่าจะได้เลือดเอ๊ไปสักหลอดเลยแบบหมอบอกเซ็งมากบอกพยาบาลดูดแล้วดูดอีกเพราะว่าเลือดหนืดเพราะเลือดไม่ดีนะคะเมื่อกี้ตัวนี้25 นาทีผ่านมา20 นาทีแรกให้บอกท่านประธานว่าไม่เห็นรู้เรื่องเลย ไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยไม่รู้สึกเลยพอ25 นาทีจับเวลาพูดโอ้โห มันขึ้นมาถึงหัวเลยค่ะมัน เหมือนอะไรมากัดอยู่ข้างในดูแดงทั้งตัวขอโทษมันมาถึงข้างล่างข้างบนมันมาหมดเลยค่ะมันมาทั้งตัวกระทั่งไปถึงเอ็นที่ฉีกอยู่เมื่อ10 วันที่แล้วเอ๊ะเดินไม่ได้ใส่ส้นสูงไม่ได้เลยนะเอ๊ะใส่ส้นสูงไม่ได้มา3 อาทิตย์มา3 เดือนแล้วค่ะ3 เดือนที่ไม่ยอมรับเล่นละครแล้วเพราะใส่ส้นสูงไม่ได้ไม่ยอมออกงานอะไรต่างๆที่ต้องเล่นเกมโชว์ มาเจอตัวเนี้ยค่ะกินวันแรกมันวิ่งไปถึงปลายเท้าเอและเอรู้เลยว่าเอ็นเอ มันมีอะไรวิ่ง แล้วชาไปทั้งขาแล้วมันก็ยิบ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 แล้วมันก็แบบเหมือนแก้วเสียบ ตรงเท้าโอ้เจ็บมากโอ้ยแต่คนอื่นเป็นเหมือนฉันไม่ว่าทำไมฉันทรมานนี้กระดูกไอ้นี่แบบยืดไปหมดเลยค่ะงานเข้างานเข้า เหงื่อออกโอ้ยยิบขันหน้าเข้าตาโอ้โอ้ตายตายชุดที่มาโอ้หายใจออกแล้ววะอะไรคิดในใจ หายใจหอบปะวะ หอบไหมอะหอบท่านประธานหอบไหมอะหอบไหมอะคือกลัวไปหมดเลยกลัวหมดเอาคนไป13โรคใครก็กลัวเฮ้ยนมฉันซีชุดวิ่งไหมอะไรกลัวไปหมดเลยกลัวไปหมดเลยกลัวซีวิ่งกลัวอะไรไม่รู้กลัวไปหมดวันนั้นกลัวทุกอย่างเลยอะเฮ้ยเลือดแล้วเอ๊ะเคยถ่ายท้องอะเขาเรียกปัสสาวะเป็นเลือดเพราะว่าอั้นปัสสาวะที่กองถ่ายบ่อยมากสลบคาห้องน้ำที่โยนโบลิ่งอะค่ะที่เมเจอร์ที่โยธินสลบคนเอา ambulance มารับเลยค่ะเพราะว่าอั้นปัสสาวะโรคเยอะเนาะไม่น่ารอดนะเหลือเชื่อมากแล้วหลังจากนั้น ก็เริ่มกินมาโดยมีวินัยเพราะท่านประธานจะลายจี้มากเลยค่ะว่าคุณเอกคะเช้านี้1 ซองก่อนนอน1 ซองเป็นคนหลับยากค่ะหลับหลังเที่ยงคืนหลับตี 2ตี 3มาตลอดชีวิตเกือบ20 ปีเนี่ยนอนแบบนี้ตลอด กินตัวนี้ปั๊บง่วงนอนง่วงนอนตั้งแต่5 ทุ่มครึ่งที่กินง่วงนอนเฮ้ยบอกกับจะมีน้องจูนนะคะอยู่ดูแลให้คนหนึ่ง เป็นลูกเรื่องลูกบุญธรรมบอกจูนแม่ง่วงฮะเป็นไปได้แม่ฝนตกแม่ง่วงนอนตั้งแต่5 ทุ่มครึ่งง่วงนอนว่ะเหลือเชื่อมากเลยหลังจากนั้นเชื่อไหม สิ่งแรกที่เอ๊ตอบโจทย์ได้คือ ขาเอ๊ค่ะที่เดินก็แป๊กก็แป๊กมา3 เดือนใส่ส้นสูงไม่เคยได้เลย เอ๊กินมาไม่ถึง10 วันเอ๊ใส่ส้นสูงได้แล้วเพราะยูมิโกนี่แหละค่ะ
Well, I cross my soul better than you know. Words got out, I'm a little low.